สวัสดีครับเรามาฟังเสียงเครื่องรถ หนึ่งพัน กว่าชั่วโมงกันครับ หนึ่งพัน กว่าชั่วโมงครับ กระเดื่องใสแวว อันนี้ขี้กากความเย็นนะฮะขี้กากความเย็นนะฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะเห็นขุยที่ร่วงลงมาไหมครับ ขี้กากความเย็นเขานะฮะ พันกี่ชั่วโมง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้าชั่วโมงครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้าชั่วโมงนะครับเป็น โตโยต้าสามตันนะฮะ ห้าเมตรแท้โรงงานนะครับห้าเมตรแท้โรงงาน นะฮะ เครื่องยนต์โตโยต้า สอง แซด สวยๆนะฮะ เป็นงา shift fork นะครับ เป็นงาถ่างใช้ไฮดรอลิกถ่างนะครับ เหมาะสำหรับโรงไม้ พาเลทต่างๆนะฮะงานไม้นะครับงานไม้แนะนำเลยนะครับงานไม้ตัดไม้ลงจาก หัวลากอย่างเงี้ยฮะ สวยๆแห้งๆเลยครับเรายังไม่ได้ล้างขัดสีฉวีวรรณอะไรมากมายเลยนะครับ เห็นไหมฮะถูแล้วยุ่ยเลย นี่ล้าง ล้างก็ออกนะฮะล้างก็ออกใช้น้ำยาเชียงกงนะฮะ สามตันนะครับเจเนโรสามตันสีเขาทามานะครับ เสาสูงห้าเมตรนะครับอยากได้เป็นงาเท hinge fork เราสามารถปลดตัวตะแกรงนี้ออกได้แล้วก็ใส่เป็นงาเทให้ได้นะครับ ก็ราคาเดี๋ยวเรารวมทุนแล้วเราจะลงไว้ในเพจนะฮะให้พี่ๆมาเลือกชมเลือกใช้เลือกชิมเลือกช็อปกันนะครับ เสาสูงห้าเมตรเครื่องยนต์ดีเซลล้อหน้ายางตันล้อหลังยางตันเกียร์ธรรมดาล้อหน้าคู่ ครับโอ้สเปคเทพเลยนะครับคันนี้สเปคเทพเลย นะฮะ อย่าลืมนะครับสนใจมองหาก็ปรึกษาเราที่ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สาม สาม แปด ศูนย์ เจ็ด นะครับ ติดต่อคุณยุพินนะฮะ พอดีวันนี้อยู่คนเดียวก็เลยไม่มีวิดีโอขับเคลื่อนให้นะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ดูนะครับวิดีโอวิ่งยกเลี้ยว ทางงานะฮะโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ